ปราสาทเจฟมีวิธีการจัดทีมและตียังไงได้บ้างในเกม Seven Knights Rebirth ถ้าอยากรู้แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาหาข้อมูลหาเพื่อนคุยหรือมาตามโค้ดนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาใน Discord ของผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้ description นี้ครับสำหรับปราสาทมังกรโบราณของเจฟนะครับก็จะมีการเปิดให้เราเล่นในทุกๆวันศุกร์ของเกมนั่นเองนะครับปราสาทนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีตัวละครที่ค่อนข้าง fix ไว้แล้วนะครับผมก็คือตัวละครกันสถานะสองตัวด้วยกันนะเพราะว่าเจฟเนี่ยมันเป็นตัวที่มีทั้ง stun แล้วก็มีทั้งเผาไหม้นั่นเองนะครับแต่ปราสาทนี้ผู้เล่นมือใหม่อาจจะเข้ามาเล่นได้ง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวกัน stun กับตัวกันเผาไหม้เนี่ยมันเป็นอีวานกับยูอิที่เราปั้นๆกันอยู่แล้วตั้งแต่เกมเปิดแรกๆนั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเราเล่นมาถึงจุดนี้เราจะมีสองตัวนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับหรือใครที่เริ่ม advance หน่อยเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนไปใช้ซีกเพื่อเพิ่ม damage ให้อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตาบอดจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะครับ damage dealer ที่แนะนำนะครับในปราสาทเจฟเนี่ยก็จะเป็นสายกายภาพนะครับดีที่สุดก็จะเป็นทากะรองลงมาก็ลาเชลนะครับแต่ถ้าจะดีมากๆก็คือใช้สองตัวคู่กันเลยนะสองตัวนี้จะดีมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของตัวเจฟกันหน่อยนะครับเจฟเนี่ยหลักๆแล้วตีธรรมดานะครับเขาจะมีหนวดมังกรหนวดมังกรก็คือการเผาไหม้นั่นแหละนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ตัว ยู อี หรือใช้เอเรียลเนี่ยกันได้นะครับตีธรรมดาติด burn อ่า skill แรกเป็นห้าเป้านะครับห้าเป้าทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราตายนะครับอ่าก็คือเป้าหมายน้อยลงหนึ่งคนเนี่ยมันจะทำความแรงเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าเราตายเยอะเจฟก็จะยิ่งแรงนะครับแล้วก็ skill นี้ stun หมู่ด้วยนะครับอีกหนึ่ง skill ก็เป็น skill หมู่เหมือนกันนะครับ skill นี้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับทำ damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งนะครับแล้วก็ทะลุทะลวงด้วยนะครับอ่าก็คือไม่สนพวกเกาะอมตะอะไรอย่างเงี้ยก็คือทะลุไปเลยนะแล้วก็เหมือนกันครับยิ่งเราเหลือน้อยเขาก็จะยิ่งแรงนะครับแล้วก็อันนี้เผาไหม้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ skill หมู่ stun กับเผานะครับแล้วก็ passive ของเขานะครับหนึ่งเลยลดทอนสงครามนิวศาสตร์ก็คือโดนเวทเบานะครับอ่าโดนเวทเบาเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ตัวกายภาพโดนหนึ่งเป้าเบา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดนห้าเป้าเบา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องใช้ตัวละครสามเป้าสี่เป้าอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เจฟเนี่ยมันจะมีตอบโต้ด้วยนะครับอ่าตอบโต้เนี่ย คืออันเนี้ยครับที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เขาแนะนำว่าทำไมถึงต้องมีตัวติดตาบอด คือถ้าเรามีตัวที่ทำให้ติดตาบอดได้ มันก็จะตอบโต้ไม่ได้นะครับอ่าแต่คนที่อยากจะทำคะแนนสูงๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยสนตาบอดแล้วเขาก็จะตีไปเลยแล้วลุ้นดวงว่ามันจะตอบโต้หรือเปล่า เออต้องลุ้นว่ามันจะตอบโต้หรือเปล่า เพราะว่าอัตราตอบโต้เนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อตอบโต้ทำงานนะถ้าเกิดว่ามันสวนเรามานะครับอ่าความเสียหายเนี่ยมันจะเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ปรับใช้อัตราคีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายคีแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอบโต้ก็ถือว่าน่ากลัวพอสมควรนะครับและเวลามันโต้เนี่ยมันโต้ทีละสามคน นะครับอ่าสำหรับช่วงแรกๆผู้เล่นใหม่อาจจะต้องใช้ตาบอดช่วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นมาประมาณหนึ่งแล้วเริ่มมีของแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะลุ้นดวงกันเพราะโอกาสติดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็มี burn แล้วก็คุ้มคลั่งครับก็ยิ่งนาน turn ไปก็ยิ่งแรงนะครับลูกน้องไม่มีอะไรมากครับลุกนะฮะลุกเนี่ยก็ skill ติด stun นะครับส่วนชาญนะครับก็จะเป็น skill ติด burn แค่นี้เองไม่มีอะไรครับลูกน้องบ้านๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงของการจัดทีมกันบ้างดีกว่านะครับใน formation ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะเล่นเป็น formation หน้าสามหลังสองนะครับผมอ่ะก็คือหน้าสามตัวที่เป็นตัวเน้นถึกนะครับแล้วก็สองตัวหลังที่เป็นตัว damage นะครับในปราสาทนี้เนี่ยผมจะใช้ตัว damage คู่กันสองตัวนะครับเริ่มจากทากะก่อนเลยนะครับทากะนะครับแน่นอนว่ามันเป็นตัวเทพตีปราสาทด้านฝั่งกายภาพอยู่แล้วนะครับ skill สามเป้าทั้งหมดแรงด้วยนะครับเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แรงขึ้นแบบไม่สน def นู่นนี่นั่นอีกนะครับก็ทากะพยายามทำให้มันตีติดทั้งจุดอ่อนแล้วก็ทั้งติด cri นะครับผมอย่างอันนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็นของที่เพิ่ม cri หนึ่งแล้วก็ cri damage หนึ่งนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งสองชิ้นเลยที่เหลือออฟลองก็พยายามหาอัตรา cri อัตราจุดอ่อนหรือว่า cri damage หรือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ลองหาดูนะอย่างตัวนี้เนี่ยทากะผมเนี่ย cri rate อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีแหวนเพิ่ม cri rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าไปมันก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะลุ้นดวงนิดนึงแต่ว่าผมจะใส่สัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม cri rate เข้าไปแทนนะครับส่วนจุดอ่อนเนี่ยเราก็จะได้ buff จากราเชลแล้วก็ buff จากมิสกิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับอ่ะต่อมาราเชลครับราเชลใน role ของปราสาทมังกรเนี่ยเราจะเล่นเป็นตัว damage เหมือนกันนะครับเพราะราเชลก็ skill สามเป้าหมดมี debuff แจกเรื่อยๆมีจุดอ่อนให้เพื่อนแล้วก็มีตายเกิดด้วยนะครับราเชลผมก็จะทำอัตรา cri ไว้ประมาณเจ็ดสิบสามบวกแหวนไปอีกสิบก็ประมาณแปดสิบสามใช่ไหมอ่าของที่ใส่เห็นไหมฮะอัตรา cri นะครับแล้วก็ cri dam นะครับประมาณนี้เลยออฟลองก็จะเป็นโจมตีนะครับผมอ่าแล้วก็มีจุดอ่อนประมาณยี่สิบห้านะครับโอเคเอ่อสาเหตุที่ผมทำสองตัวนี้ไว้ cri ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ นิดๆเนี่ยเพราะว่าผมจะใส่เอลโลนะครับเพื่อเอา Critical สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ ห้าดาวบวกห้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถบิวให้ทากะกับตัวของราเชลเนี่ย cri มันแบบใกล้ๆร้อยได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเดลโลจะดีมากๆนะครับ จะดีมากๆ แต่มันยากนะครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนไปใส่เป็นอีรินก็ได้เพื่อเพิ่ม damage หรือจะไปใส่เป็นพวกเซริก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีอีรินนะ เซริแบบดาวสูงๆหน่อยนะครับ อ่ะ ต่อมาข้อควรระวัง ผมต้องขอพูดถึงบิสกิตก่อน บิสกิตหลักๆก็มายืนลดเกราะให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณ ซี สอง เนี่ย มันจะลด skill ห้าเป้าได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้พอจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะในปราสาทเจฟเนาะ เพราะว่าเจฟทั้งสอง skill มันเป็น ห้า เป้าหมด อ่า ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างซับ damage ได้ดีนะครับ แล้วก็บิสกิตเนี่ยครับ เอ่อ skill นี้นะครับ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราไม่ ซี หก นะครับ เราไม่ ซี หก มันจะ buff แค่ตัวเดียว อย่างที่ผมพูดในทุกๆคลิปนะ อันนี้ครับ มันจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าคุณไม่ ซี หก นะ เพราะว่าคุณจะต้องเลือกนะครับว่าจะให้ทากะ Attack สูงกว่า หรือจะให้ราเชล Attack สูงกว่านะครับ ถ้าผมเชียร์ผมก็เชียร์ให้ทากะ Attack สูงกว่านะครับ เพื่อให้บิสกิตเนี่ยมัน buff ลงหัวทากะนั่นเองเนาะ เพราะมัน buff ตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด พยายามให้มัน buff ลงไปที่ทากะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีบิสกิต ซี หก ไม่ต้องสนอะไรเลย เพราะมัน buff ให้สองตัวทั้งทากะแล้วก็ทั้งราเชลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวละครว่าคุณมีหรือเปล่า ส่วนบิสกิตใน role ของปราสาทมังกรเนี่ยเราจะเน้นความถึก อ่า น้องจะไม่ได้มาเคลียร์มงเคลียร์มอนอะไรนะครับ เน้นถึกยืนนานๆไปเลยนะฮะ ผมก็จะใส่เป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ย เลือดประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ย เลือดหมดเลยนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ ทำให้มันยืนได้นะครับ อ่า ทำให้มันยืนได้นะครับ เนี่ยได้เกาะอะไรได้แหวนอะไรที่มันเป็นเกาะอะไรพวกนี้ด้วย เน้นยืนไปเลยไม่สน damage นะครับ ต่อมาครับ อ่า พูดถึง ยู อี ก่อนแล้วกันนะครับ ยู อี ก็จะเป็นตัวที่เอามายืนกันเผาไหม้นะครับ อ่า เอามายืนกันเผาไหม้ได้นะครับ แล้วก็ปราสาทนี้เราใช้ตัวกายภาพ ยู อี มี buff เพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพให้ด้วย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีมากๆ เพราะว่ามัน heal ได้ด้วย แล้วก็ buff damage ได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น skill ที่ใช้กันหลักๆ ส่วน skill ชุบไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่สำหรับมือใหม่อาจจะได้ใช้ เพราะว่าอาจจะยังยืนไม่ไหวของยังไม่ถึงนะ อ่า ก็อาจจะใช้ตัวเนี้ยมาคอยช่วยชุบ แล้วก็ดันคะแนนต่อได้อีกนิดหนึ่ง ส่วนของ ยู อี นะครับ ผมจะใส่เป็นเซตบล็อกนะครับผม อ่า แต่ว่าไม่ได้เน้นออฟบล็อกสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะเน้นเป็นออฟ เอช พี เลยนะครับ ทำไมถึงออฟ เอช พี เป็นหลัก เพราะว่า heal ของ ยู อี เนี่ย มันจะ heal ตามเปอร์เซ็นต์เลือดของ ยู อี อ่า ยิ่งเลือดเราเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่ง heal ได้แรงนะ ก็เลยจะใส่เป็นแหวนเลือดใส่เป็นออฟบล็อก แต่ว่า ไอ้นี่ทั้งหมดนะครับเป็นออฟเลือดทั้งหมดถ้าไม่มีบล็อกเลยก็อาจจะโดนหนักพอสมควรก็เลยใส่เป็นเซตบล็อกนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาติดบล็อกปุ๊บเนี่ยโอ้โหความเสียหายได้รับลดลงอีกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าช่วงแรกๆใครยังไม่มีเซตบล็อกก็ใส่เซตเลือดได้เช่นเดียวกันนะครับมาถึงตัวสุดท้ายนะครับก็คือซีกนั่นเองนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ยังไม่แนะนำให้ใช้ซีกละกันเพราะว่าอาจจะยังยืนไม่ไหวแต่ถ้าผู้เล่นที่เล่นมาระดับหนึ่งแล้วมีตัวละครประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยมาปั้นซีกได้ค่อนข้างแอบเฉพาะทางนิดหนึ่งซีกหนึ่งเลยกัน stun ได้ครับ อ่ากัน stun ได้นะครับแล้วก็เอ่อซีกเนี่ยจะมี passive ที่เรียกว่าเวลาโจมตีของตัวเองทำงานครบสองครั้งเนี่ยมันจะมีการ buff โจมตีกายภาพ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับให้กับพันธมิตรแถวหลังนั่นเองนะฮะซึ่งแถวหลังของเราที่จัดไว้ก็จะมีราเชลกับทากะเออแล้วถ้าตัวนี้เรา up skill ได้เนี่ย มันจะเอ่อเพิ่มจาก ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็ซีกเนี่ยจะมีพวก skill heal ด้วยนะครับ skill นี้เป็น skill เดี่ยวเอ่อมันแรงไหมมันก็แรงประมาณหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่ปราสาทตัวเนี้ยมันรับ damage เดี่ยวเบาอ่ามันก็เลยไม่ได้หวังผลแรงแต่เอามา heal ได้แล้วก็ออก skill เพื่อที่จะติด buff ตัวนี้ให้กับแถวหลังได้ส่วน skill ล่างนะครับทำลายให้สิ้นเนี่ยก็ถ้าเราไปสับโดนที่ตัวของเจฟอ่ะมันจะทำให้เจฟอ่ะตีเราเบาลงด้วยนิดหนึ่งนะครับหน้าที่หลักๆของซีกก็ประมาณนี้ก็คือเอามา buff เอามากัน stun แล้วก็เอามา heal ได้นิดหน่อยซีกเนี่ยผมก็ใส่เป็นเซตบล็อกไปเลยนะครับอ่าใส่เป็นเซตบล็อกทั้งหมดนะครับเพื่อให้ซีกยืนได้เพราะผมลองใส่เป็นเซต damage ละ ยืนไม่ไหวนะครับ <laughs> ใส่เป็นเซตบล็อกแต่ว่าก็ทำพลังโจมตีให้เยอะหน่อยทำไมถึงทำพลังโจมตีให้เยอะเพราะว่าการ heal ของซีกเนี่ยครับมัน heal ตามพลังโจมตีกายภาพของตัวซีก เออแต่อย่าทำเวอร์เกินนะครับอย่าทำพลังโจมตีเวอร์เกินอันนี้คือผมใส่พลังโจมตีพลังโจมตีใช่ไหมแต่เสื้อเนี่ยผมจะไม่ใส่เป็นพลังโจมตีเพราะถ้าใส่เป็นพลังโจมตีเยอะเกินไปนะครับเวลาบิสกิต buff เนี่ยมันจะไปลงที่ซีกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับที่ไม่ควรจะทำให้มันเวอร์เกินไปนะครับโอเคนะส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่า cri คุณไม่ร้อยนะครับแบบขาดประมาณสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เดโลไปเถอะนะครับเพราะว่าผมลองแล้วเกมนี้เนี่ย cri เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดมันยังมีไม่ cri เลยบางทีอะนะเออเพราะนั้นถ้าเกิด cri ไม่ร้อยอ่ะก็ใส่เดโลไปเพื่อเอาความแบบชัวร์อ่าได้คะแนนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครชอบเสี่ยงดวงหน่อยก็แนะนำเป็นอีลินเพราะอีลินเนี่ยมันจะเพิ่ม damage กายภาพอ่าเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับทั้งทีมซึ่งมันแรงแน่นอนนะส่วนใครไม่มีอีลินก็อย่างที่บอกครับใช้เซริได้ นะครับดันดาวให้มันสูงๆได้แจ่มอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีกันดีกว่าครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มมาเนี่ยผมจะใช้ skill ล่างของลาเชลนะครับตรงนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ตายแน่นอนเพราะลาเชลยืนหลังเนี่ย damage มันแรงนะครับแล้วก็ทากะ skill ล่างครับตายแน่นอนครับตัว damage เราซัด skill ไปสอง skill ในสอง wave แรกเลยนะครับ wave สามครับเริ่มมาเปิดคล้ายๆกับปราสาทอื่นเลยนะครับก็คือ buff บิสกิตก่อนนะครับดูฮะอันนี้บิสกิตผม ซี สอง นะครับก็จะสังเกตว่า buff ลงที่หัวทากะนะครับไอ้ buff ที่เป็นรูปกะโหลกเนี่ยคือ buff ของบิสกิตนะครับอ่ะเรียบร้อยนะฮะถ้าใคร ซี หก ก็ buff ลงสองตัวนะครับอ่ะต่อมานะครับเราก็จะเอาราเชลเนี่ยสาดนกเข้าไปนะครับเพื่อลดเกราะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยโดนกายภาพแรงด้วยนะครับนี่สาดเข้าไปเลยติด debuff หมดนะครับแล้วก็ราเชลเนี่ยด้วยความที่มันยืนหลังเนี่ยมันมี damage พอสมควรจะสังเกตเห็นว่าเลือดเจฟเนี่ยต่ำกว่าสามสิบเปอร์ละเราก็สาด skill บนทากะได้เลยนะครับอ่าเจฟพ่นมาไม่เป็นไรครับเรายืนได้ก็สบายสบาย wave แรกยังเบาอ่าทากะสาดเข้าไปโบ๊ะเข้าไปเห็นไหมดอกละแสนสามนะครับโดนหมดอันนี้ยัง buff ไม่เต็มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอา ยู อี ใช้ skill ล่างนะครับ skill ล่าง ยู อี เนี่ยข้อดีก็คือมันเก็บ heal ไว้ให้เราด้วยแล้วก็เป็นการ buff damage กายภาพให้เราด้วยนั่นเองนะครับนี่จังหวะนี้เราก็จะ heal กันไปนะครับเอ่อแต่ต้องบอกว่าเราด้วยความที่เราไม่ได้เล่นตัวของ debuff ตาบอดมันก็จะมีโอกาสที่เจฟมันจะสวนคือมันจะมีโอกาสรวนได้นิดหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดเจฟสวนมาบางที cooldown มันจะ run ไปอ่าตรงนี้ผมใช้ซีกสับนะครับก็จะเห็นว่าซีก heal หมู่ไปแค่พันนิดๆเท่านั้นเออ heal นิดหน่อยนะครับเป็น damage เสริมๆกันไปแล้วก็ทำให้ซีกออก skill หรือโจมตีครบสองครั้งเพื่อ buff ตัวแถวหลังจังหวะนี้เห็นไหมฮะว่าตัว skill ของทากะจะมาแล้วเนี่ยก็พยายามใช้ skill ของทากะแต่บางทีเนี่ยเพื่อนๆเล่นอาจจะแบบเฮ้ยทำไมของผม skill ทากะยังไม่มาวะอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าบางทีเจฟมันสวนบางทีก็ไม่สวนอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ดวงนะว่ามันจะสวนไม่สวนนะครับอ่าประมาณนั้นนะโอเคต่อมานะครับผมพอทากะเสร็จแล้วเนี่ยให้พยายามโฟกัสที่ skill ของลาเชลกับทากะอ่าปล่อย skill ไหนได้ปล่อยเลยนะครับเพราะว่าแรงหมดนะทั้งสองตัวเนี้ยสี่ skill เนี้ยคือแรงหมดแต่ทากะจะแรงที่สุดอ่าแล้วก็พยายามเลี้ยงอย่าให้ทากะกับลาเชลตายลาเชลตายได้หนึ่งรอบเพราะว่ามีตายเกิดอยู่แต่ถ้าไม่ตายจะดีกว่านะเพื่อให้ buff อะไรต่างๆมันยังอยู่ครบนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าผมจะพยายามใช้ skill ของฝั่งด้านขวาที่เป็นตัว damage ทั้งสองตัวให้หมดก่อนนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยฮะสาดเกราะแตกเข้าไปต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ buff บิสกิตวนกลับมาแล้วเราก็จะ buff บิสกิตกลับมาอ่าเราจะ buff บิสกิตกลับมาปุ๊บ นี่เห็นไหมเจฟสวนทีละสามตัวเห็นไหมอ่าตรงนี้ buff บิสกิตปึ้งเข้ามานะฮะจังหวะนี้ skill เริ่มหมดแต่เห็นไหม skill ทากะก็จะมาละเราก็ดูครับว่าจะทันไหมโอเคถ้าอย่างนี้ skill ทากะไม่ทันใช่ไหมอ่าเราก็ใช้ skill ซีกไปเราต้องพยายามดูเรื่อยๆเพราะว่า มันมีโอกาสที่มันจะทันครับเออถ้า skill ทากะมาเมื่อไหร่นะครับเช็ค buff บนหัวเช็ค debuff ศัตรูแล้วปา skill ได้เลยแรงแน่นอนนะครับอ่าตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบห้าสิบ turn ก็ล้านเก้าแล้วนะฮะแล้วก็ใช้ skill บนทากะเลยนะครับ สับเข้าไปครับ นี่ฮะนี่ไงแรงๆนะฮะแล้วก็ลาเชล ลาเชลเราเล่นเป็นตัว damage แล้วเพราะฉะนั้นแรงนะครับไม่ต้องกลัวติด burn ติด stun นะครับเราเอาตัวกันสถานะมาครบตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับเนี่ยลาเชลจิ้มเข้าไปเกาะแตกจะหมดหรือยังเช็คดีๆถ้าใกล้หมดลาเชลก็สาดนกเข้าไปนะครับอ่าพยายามใช้เนี่ย damage สี่ skill วนๆกันไปนะครับสบายๆนะยูอีมา heal แล้วนะครับอ่ายูอี heal ข้อดีก็คือได้ buff damage กายภาพด้วยนะครับเนี่ยก็ heal ไปอ่าลาเชลตายเห็นไหมได้ตายเกิดมารอบหนึ่งอันนี้มัน wave หลังๆแล้วก็จะเห็นว่ามันเริ่มแรงนะครับมันเริ่มแรงมากนะครับโอเคลุกปลาหอกเข้ามาใส่ยูอีโชคดีอ่าจังหวะนี้ครับอันนี้เป็นจังหวะที่ผมแบบเสียดายมากเห็นไหมฮะว่าผมเนี่ยกดจอง skill ของซีกไว้ข้างบนนะครับส่วน skill ของทากาเนี่ย มันอีกแค่วิเดียวอ่ะมันจะมาแล้วถ้าผมสลับ skill ทันอ่ะคะแนนผมมันจะเยอะกว่านี้อ่าถ้าผมใช้ skill ทากาทันแต่อันนี้เป็น skill ซีกไปนะครับก็สับฮิวกันไปนะเพราะว่า turn เนี่ยมันจะหมดแล้วนั่นเองนะครับและจังหวะนี้ก็คือโดนสวนตายไปแล้วสองตัวหลังๆมันแรงมากมันยืนไม่ไหวนะครับแล้วก็พยายามใช้ skill บนทากะ ที่แรงที่สุดในการปิดนะครับเนี่ยปึ้งก็เข้าไปก็ดอกละแสนสี่แสนสามอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าและอันนี้ก็เป็นคะแนนตอนจบนะครับของปราสาทเจฟนั่นเองนะอยู่ที่สามล้านสองนั่นเองครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็นวิธีการตีปราสาทเจฟนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้ผมส่องพวก top tier นะครับก็จะเล่น combination เดียวกับผมเนี่ยแหละนะฮะแต่ว่าเขาจะใช้สัตว์เลี้ยงเป็นอีรินเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าของเขาเนี่ยมันดีกว่าเนาะอัตรา cri อะไรเขาเนี่ยมันแบบ ร้อยได้โดยที่เราไม่ต้องพึ่งสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ดูซีแต่ละตัวเห็นไหมฮะมันก็จะยืนได้แบบสบายกว่าอย่างแน่นอนอันนี้ก็คือส่องพวก top serv ให้ดูอยู่นะครับผมว่าตัวละครเขาเนี่ยประมาณไหนนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงเขาเนี่ยจะใช้อีลินกันหมดเลยนะครับอ่าโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ